สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Project Zomboid นะครับผม หลังจากที่ผมหายไปหลายวันเลยเนาะ เพราะว่า <laughs> ไม่สบาย <laughs> ไอคอกแขกๆเลยฮะ ทำอะไรโคตรลำบากเลย แล้วก็โอเค ในวันที่ผมมาอัดคลิปเนี่ย <coughs> มันอาจจะอัพ patch ไปนานแล้วแหละ แต่ผมเพิ่งมาอัพ patch ครับ ซึ่งผมลองมาวิ่งเล่นๆดูแล้ว รู้สึกว่า เกมมีความกระตุกมากขึ้นเล็กน้อยนะครับ หรือคอมผมมันแก่เกินไปที่จะ เล่นเกม Project Zomboid แล้วก็ไม่ทราบได้นะครับ ซึ่งเนี่ย <laughs> ที่ผมมาตรงเนี้ย มาตรงนี้เลยเนี่ยผมอยากให้ทุกคนได้เห็นเหมือนกันที่ผมได้เห็นเหมือนกันนะครับ ก็คือนี่ สังเกตครับ ผมเข้ามาตรงนี้ปุ๊บ ผมแหลกมาก โอ้โห พระเจ้าว้า <laughs> คือมันแหลกมากครับ หลังจากที่อัปเดตมานะ ผมไม่รู้ว่าเป็นที่ mod ของผมเองหรือเปล่า หรือว่าเป็นที่ตัวเกมเองที่มีการอัปเดตมาเนาะอาจจะต้องรอ patch ใหม่ ไม่ก็รอ patch แก้ไขของเขาเนาะ เนี่ยตรงเนี้ยไม่เป็นไรมันกระตุกนะเอาจริงๆมันไม่ควรกระตุกครับ มีความกระตุกนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นแบบผมหรือเปล่า แล้วก็เวลาวิ่งไปนู่นไปเนี่ยมันก็มีความกระตุกแบบถี่ขึ้นมานิดนึงเนาะก็ คิดว่าหลังจากนี้อาจจะมีความกระตุกให้ทุกคนได้เห็นแล้วแบบอาจจะขัดใจใครหลายๆคนนะฮะก็ต้องขออภัยจริงๆคอมผมทำได้แค่นี้นะฮะผมไม่รู้เป็นที่คอมหรือเป็นที่ไอ้นี่แหละเป็นที่ตัว patch เกมนะฮะคลิปที่แล้วครับผมได้ไปลุยไอตัว คนคุกมา แล้ว <laughs> จำนวนมันเยอะเกินนะ ก็เลยต้องถอย เดี๋ยวนี้ครับเราจะกลับไปที่เดิมกัน ซึ่งผมว่าผมขอ จัดการเรื่องปืนหน่อยดีกว่า เดี๋ยว เพราะว่าส่วนตัวผมอยากจะใช้ ลูกซองฮะแล้วก็ไอ้ปืนนี้ผมจะเก็บเอาไว้ก่อนปืนนี้เก็บใส่กระเป๋าอันไหนสักอย่างหนึ่งก่อนอ่ะ แล้วก็ที่เหลือผมจะไม่พกไป เดี๋ยวเอาจัดแจง ของให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาพวกกระสุนลูกซองไปถมมันอีกสักนิดฮะตอนนี้ 10:10 น.ครับ ผมว่าเราไปกัน ได้แล้ว เดี๋ยวมันจะเสียเวลาเปล่าฮะ แล้วก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นฮะ กระจังหน้าฮะโปรเทคข้างหน้าผมหายไปแล้ว ก็ ผมได้มีการเข้ามาแบบ เล่นนะฮะเพราะว่าผมพยายามจะเอา mod ใหม่ๆเข้ามานิดนึง แล้วรู้สึกว่า <laughs> จังหวะนั้นมันแหลกครับมันบังคับอะไรโคตรลำบากเลยแหลกปุ๊บปั๊บเนี่ยอย่างนี้เลยเนี่ยอุ้ยแหลกอย่างนี้เลย ปุ๊บโค้งเข้าเสาเลยฮะ <laughs> ตั้มเดียวเท่านั้นแหละหายเลย <laughs> ผมอาจจะได้ทำใหม่นะแต่จากที่ตรวจสอบนะรถยังเขียวอยู่ถือว่า โอเค ไม่แย่เท่าไหร่ หวังว่าปืนจะยังทำงานกันอยู่นะ อุ้ย ไม่เคยชินกับมันสักที แหลกเหลือเกิน ฮ้าวเยี่ยม อันนี้ยังทำงานอยู่ครับ ไซเรน เดี๋ยวผมจะยัดระเบิดอีกลูกครับเข้าไปอีก บอกให้ปืนทำหน้าที่ไป หน้าที่เราคือยัดระเบิดเข้าไปอีก อ้าว ต้องอย่างนี้ดิวะ นี่ขนาด ป้อมปืนช่วยกันยิงนะเนี่ย <laughs> ดูสภาพดิเฮ้ยหลัง แม่งเอ้ย โอ้โห มันเอาผมแน่ ช่วยด้วย ยังไม่ได้รีโหลดเลย โอเค เดี๋ยวผมจะช่วยปืนป้อมปืนยิงครับมันจะได้แบบ เคลียร์ได้ไวไปจัดการด้านหลังก่อน ไม่ไว้ใจฮะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ้าวซอมบี้ตายไปแล้วฮัลโหลอ้าว <laughs> แม่มีป้อมปืนมันดีจริงๆเลย ให้ตายเหอะ แม่งประชิดตัวไวมาก สวย เก่งนักหรอพวกมึงอะ เก่งเหรอ ไปดิ กดหมดแม็กแม่งเพียบเลย มามึงเข้ามา เข้ามาไอ้เวนนี่ มันจะลุกมาอีกเหรอ หืม ไม่ตายเว้ย ไม่ตายเหรอ จบ โอ้โห มันมีกี่ร้อยตัววะข้างในเนี่ย วิ่งเข้าไปยัดเลย ดูซิผลงานเป็นไง <laughs> ขาอ่อนหมดเลย แต่มันไม่ตายนะแม่งถึกไปไหนไม่รู้ เว้ยเลย กระสุนหมด แกะก่อน แม่งมันดีว่ะ เฮ้ไอ้นี่ก็ปืนมาแจกเหรอ มานี่เลยมึงหืม เข้าไปยัดเลยครับ มาดิ <laughs> ป้อมปืนนี่คือแบบไม่รู้จะยิงยังไงละ โอ้โอ ไม่กลัวหรอกกลัวก็ได้ เฮ้ย แม่งเอ้ย <laughs> ติดเล่นอีกแล้วผม เฮ้ยหมดไหมนะหมดไหมนะ ทำไมเสียงมันใกล้จัง <laughs> เยี่ยม หน้าที่เราคือยัดเข้าไปครับลูกซอง วิ่งมาทำไม ฮันแน่ไอ้นี่เนียน เนียนเนียนเหรอมึง จำนวนมันเริ่มน้อยลงแล้วครับ แม่งเลย บางตัวก็ถึกเกิน ไกลเลยเว้ย ค่อยๆแกะทีละซองก็ได้ลูกซองไอ้กระสุนนะ ฮ่า ไม่หมดสักทีเหรอเนี่ยถามจริง แม่งเฮ้ย <coughs> ถอยรถออกมาดีกว่า โอ้โห <coughs> เฮ้ย แม่งมีหลบกระสุนได้โคตรเก่งเลยพวกนี้ สุดยอดเลย โอ้โหลายตามากตอนนี้ เมื่อไหร่จะหมดนี้ ฮันแน่ เป็นไงล่ะมึง ระหว่างนี้ก็ใช้เมลีดีกว่าผมว่าประหยัดด้วย ซอมบี้มันก็เดินมาเรื่อยๆนะเอาจริงแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเหลือแบบปากปลายแล้วแหละข้างใน เราฆ่าไปเยอะพอตัวแล้ว ส่วนไฟก็ทำหน้าที่ของมันไปครับ เผาไหม้ทิ้งข้างในไปหมดเลยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของไฟไป แต่ซอมบี้บางตัวก็จะโดนไฟเผาตายครับคิดว่านะ จะบอกที่นี่เคลียร์ 100% ก็ไม่ได้นะ เพราะพวกซอมบี้มันทยอยออกมานะ ผมว่าข้างในนะมันน่าจะเหลืออยู่แหละแต่มันน่าจะติดกองไฟไม่งั้นต้องติดอะไรสักอย่างนึงแหละ ก็ คิดว่าซอมบี้ก็น่าจะเหลือน้อยแล้วแหละ คิดว่านะ ลองบีบแตรสักทีแล้วกันนะ <laughs> บางตัวก็หูตึงนะ ให้ตายเหอะ <laughs> ฮะ ผมว่าเราเสียเวลาตรงนี้มาเยอะละเดี๋ยวเราอาจจะ <coughs> เดี๋ยวผมลองเดินวนรอบๆดูครับว่าพอมีอะไรที่จะ เป็นประโยชน์ได้ไหมเพราะว่าที่นี่เราน่าจะเคลียร์แล้ว แต่ก่อนเคลียร์ผมว่าเดี๋ยวผมหารถมากั้นทางออกดีกว่าให้ซอมบี้มันเข้าออกได้ยากหน่อย ถึงมันจะเข้าออกได้ก็ตามนะลองดูตามพวก หอบังคับยิงหน่อยดีกว่า เฮ้ยหอระวัง <laughs> หอบังคับยิงว่ะ อ้าว เงียบอย่างนี้ เยี่ยมเลย แสดงไม่มีซอมบี้ <laughs> แล้วข้างบนก็ไม่มีของด้วย ให้ตายเหอะ ตรงนี้โล่งเลยเว้ย เฮ้ยข้างล่างอันแน่มีซอมบี้พยายามจะลูดรั้วอยู่ ตอนรับแม่งหน่อยดีกว่า ฮันแน่ พอจะไปหาก็เดินหนี หลายใจจริงๆเลยนะเราอะ เฮ้ มันก็มีพวกป่าปลายนะ ไม่เท่าไหร่ ผมว่าได้อยู่ แม่งวิ่ง จำนวนข้างนอกก็เยอะเหมือนกันนี่หว่า ปืนไม่เก็บละเรามีเยอะละ แม่งเลย ฮะมึงไปทางนู้นมึงก็เจอป้อมปืนกูแน่นอน <laughs> ไปเรารีบ ดูพวกไอ้ห่อระวังก่อน เผื่อเจอของดีครับ แทงทะลุ ฮันแน่ คลีน มันก็มีจำนวนเยอะอยู่นี่หว่า ต้องระวังนะเนี่ย เราอาจจะแพ้จำนวนได้ครับ เสียงมัน เสียงเหมือนตัววิ่งเลยเมื่อกี้ ไม่น่าใช่หรอกมั้ง ใช่ ตัววิ่งครับ อยู่ในสองตัวนี้แหละไม่รู้ตัวไหน เราอ้อมหลังมาเอาดีกว่า มันกำลังแข็งทื่ออยู่ครับ สุดท้าย มันก็ปรากฏตัวออกมาฮะ เคลียร์ ตอนนี้ 5:10 น.ครับ ผมพยายามเคลียร์นอกรอบนะ รอบนอก <laughs> แม่เลี้ยงคำไม่ถูก <sighs> ถ้างั้น เราก็นอนที่นี่สักคืนหนึ่งก็ได้นะ เฮ้ย ตรงบันไดเหรอ ใช่ใช่ใช่ แล้วแม่งเงียบกริบเลยนะ เวนนี่ ไม่มีเสียงร้องสักแอะ สงสัยมันคงเป็นเจ้าของที่นี่แหละ เมาจนตายสินะ ผมว่าตัวนี้มันปลอดภัยอยู่ครับ แล้วตัวนี้เราง่วงด้วย หรือว่าเราจะวิ่งทีเดียวเลยดีนะ แล้วก็ไปบรรจบที่รถตัวเอง แบบนั้นเหรอ เพราะผมไม่เอาดีกว่าวะ ไม่อยากเสี่ยงเท่าไหร่ ก็ในเมื่อตอนนี้มันปลอดภัยครับ เราก็เอาพื้นที่นี้นี่แหละ เป็นที่พักพิงของเรา เพราะว่าเราได้ทำการพก ที่นอนมาแล้ว นี่ sleeping bag ครับ อ่ะ เรียบร้อย ได้ที่นอนแล้วครับคืนนี้ ถ้างั้นคืนนี้เราก็อยู่ที่นี่แหละครับ เพราะว่าไหนๆก็ 6 โมงเย็นแล้ว แล้วก็เรามีอาการ ตาปลือแล้ว เดี๋ยวเป็นว่าครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเช้าดีกว่าผมว่า ระหว่างนี้ก็ ขอนอนพักผ่อนกัน 9:50 น.ครับ ถือว่าเป็นเวลาที่สวยงาม <laughs> หิวข้าวจะตายอยู่แล้ว กินข้าวก่อน MRE จริงๆผมควรจะทำคาร์บเก็บเอาไว้บ้างนะ เพราะว่า มันเป็นอาหารฉุกเฉินที่ดีมากเลย กินทีเดียวอิ่มครับ เผื่อเวลาเราไปที่อื่นเงี้ย เราที่อื่นเขาแบบไม่ได้มีอาหารให้เราเงี้ย เราจะได้เอาตัวรอดได้นะ ของนี้แม่งแรงดีว่ะ ทุนเดิมก็แรงอยู่แล้วนะ โอ้เราจะวิ่งประกบเว้ย ประกบกูเหรอมึงมาดิ หืม มันมองไม่เห็นผมจริงๆนะอุตส่าห์ไปตรงหน้าแล้ว ไอ้พวกซอมบี้ประเภทวิ่งนะ ผมว่าในที่แคบมันน่ากลัวนะ เฮ้ย โอ้โหแล้วแม่งวิ่งสอง แย่ละ เอาไงดีวะเนี่ย โอเคได้อยู่ สมาธิเท่านั้นครับเมื่อกี้ สติ <laughs> สัมปชัญญะสู้ซอมบี้วิ่งเนี่ยมันต้องใจเย็นจริงๆนะ ถ้าเราแบบมัวจะตื่นตระหนกกับมันนะเรียบร้อย เสร็จมันแน่นอน นี่ไงคำรามเหรอมึง ไม่ไง ซอมบี้พวกนี้มันออกมาไม่ได้อยู่แล้วครับ เรียบร้อย บริเวณนี้เคลียร์ครับ แต่ข้างในน่าจะเงียบหรอมั้งผมกลัวแจ็คพอตนี่แหละ <laughs> วิ่งขึ้นไปเจออยู่ประมาณ 3-4 ตัวกรี๊ด <laughs> เอาจริงนะ ถ้าผมใช้ค้อนปอนตอกเข้าไปก็ได้เหมือนกันนะ ก็คืออ้อมเข้าข้างหลังเลยอะ ได้อยู่นะ เอาดีปะวะ ใจนึงก็อยากเข้าไปเหมือนกันนะ เผื่อเจออะไรดีๆครับถ้ามันติดสถานะลมผวนวะ หนาวขนาดนั้นเลยเหรอ อีกกองนึงเลย มาเด จุดสุดท้ายแล้วครับ ของห่อระวัง ก็ลุกจนได้นะ ขอแล้วกันนะ ห่องเนี่ย เออเว้ย ซอมบี้บางตัวไม่นอนโกนเลยอะ เงียบกิ๊บเทคนิคใหม่แห่งการ jump scare งั้นเลย ข้างบนนี้ clean <laughs> เฮ้ย แม่ง มีแต่ขวดเปล่า ไม่แบ่งกันเลยอะ คนเรา เออว่ะ เรายังเหลือตรงโรงรถนี่ว่ะ ตรงนี้ clean ละ แล้วก็ <coughs> ในคนคุกผมว่ามันก็ไม่ค่อยน่าจะมีอะไร ต้องให้ความสำคัญขนาดนั้นหรอกมั้ง <laughs> มั้งนะ อุ้ยอะตกใจหามึงเสียงปืน เฮ้กุญแจ เก็บไว้ก่อน ของคันไหนนี่ อันนี้ อ้าว มีระเบิดว่ะ เยี่ยมเลย เฮ้ย มีกุญแจเสียบอยู่ อ้าว ไม่ได้สตาร์ทนาน <laughs> เยี่ยม ไหนๆก็ไหนๆละทำตามแผนที่เราวางไว้ครับ กันไม่ให้พวกมันออกมา ได้ง่าย แค่นั้นเลย คันนี้ก็น่าจะสภาพดีอยู่นะผมว่า โอ้ มีปืนด้วยว่ะ เอาให้กระสุนแล้วกัน เอ้ย มันนี่กระจก กดผิดเลย อ้าว เยี่ยม โอ้ แล้วน้ำมันเต็มด้วยไง เอาเว้ย ทีนี้แหละซอมบี้ก็จะออก เข้าออกยากขึ้นครับ <laughs> คันนี้ก็หวังว่าจะเป็นสภาพดีนะ ผมว่าซอมบี้น่าจะหมดแล้วแหละ แต่ถึงไม่หมดก็ช่างมันครับ ถือว่าภารกิจเรามันสำเร็จไปละ ไฟมันก็เบิร์นไปเรื่อยๆครับ <laughs> แล้วอย่างแหลกเลย แล้วคือรถแถวนี้มันสภาพดีมากเลยนะ ล้อกันเล่นมั้ยเนี่ย คันนี้ไม่มีน้ำมันเลย มันไม่เป็นไร เอาแค่กุญแจมาก่อน โอเค ตอนนี้ผมได้ทำการย้ายรถออกไปข้างนอก แล้วก็เอาแบตเตอรี่บางคันครับ ที่มันไม่สามารถขยับได้ อย่างน้อยเราทำให้มัน ไม่ต้องให้ซอมบี้มันเข้าออกได้อย่างสะดวกก็พอครับ นี่คือความต้องการของผมเลย คือการปิดตายที่นี่ไปเลยครับ เก็บของขึ้นรถครับ พอเราจะได้เตรียมพร้อม กลับกันแล้ว เหลือแค่ไปเอาป้อมปืนมาแล้วก็ผมได้ทำการเอารถ ที่พอใช้ได้ครับเอาออกมาข้างนอก พอมีน้ำมันอะไรพวกนี้นะแล้วก็ รถคันไหนที่ใช้ไม่ได้ผมก็จะถอดแค่แบตเตอรี่ออกมา เพราะว่าเดี๋ยวเราได้ใช้แน่นอนครับแบตเตอรี่ ทำกับโซลาร์เซลล์นะ โอเค เคลียร์ครับ ภารกิจลุล่วงนะ เอาป้อมปืนกลับมาได้ด้วยเยี่ยมเลยทีนี้เราจะปิดที่นี่ครับปิดตายเลย เพราะว่ารถพวกนี้ซอมบี้มันทำลายไม่ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวมันจะว่าซอมบี้มันจะแบบ มุมานะมากพอครับที่จะคลานใต้ท้องรถมา แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้พวกมันแบบไม่ได้แบบเดินทางสะดวกอ่ะ <laughs> อย่างน้อยๆนะ ทำให้พวกมันลำบากสักหน่อยครับส่วนแบตเตอรี่ของรถพวกนี้ผมไม่เอาไปนะ เพราะว่ามันเอาไว้แบบใช้แบบเปิดปิดครับแต่ผมจะถูกดูดน้ำมันไปให้หมดจริงๆผมควรนอนที่นี่สักคืนนึงนะ <laughs> พูดแล้ววิ่งหาดูรถหน่อยดีกว่า สภาพคันนี้มันดูดีมากเลยแฮะ อย่างน้อยขอนอนที่นี่อีกสักคืนครับ นอนบนรถก็ยังดีนะมันยังรู้สึกปลอดภัยอ่ะ <sighs> โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเช้าดีกว่าครับ 9:20 น.ฮะ มา ถึงเวลาที่เราจะได้กลับบ้านกันละ เก็บแล้วไม่ได้เลยเว้ย ไม่ได้ทำตัวให้มันโล่งกว่านี้ โอเค น้ำมันเต็มแล้วครับ เยี่ยมเลย <laughs> ผมว่าเดี๋ยวค่อยมานอกรอบครับที่จะมาดูดน้ำมันเอาเข้าบ้านน้ำมันเยอะเหมือนกันครับที่นี่ดูดออกให้หมดนะ <laughs> ตรงนี้จะเหลือไหมนะน้ำมันตกงานละ จะได้เอาไปเติมใส่ generator ที่บ้านด้วยไม่น่าจะเหลืออะไรแล้วครับ ที่เหลือก็แค่แบตเตอรี่อย่างเดียว โอเค เคลียร์แล้วครับ ไว้ผมมีของเหลือๆนะเดี๋ยวผมมาเอาป้อมปืนมาโยนไว้ที่นี่สักอันนึงสักฐานนึงแล้วกันเอาไว้แบบกันพวกซอมบี้เข้าออกครับ ทีนี้ที่นี่ก็โดนปิดตายอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว เพราะว่ามันเข้าออกได้แค่ทางเดียวนะปฏิบัติการปิดตายครับ คนคุกทีนี้ซอมบี้ก็ไม่สามารถที่จะเข้าออกได้อย่างสะดวกแล้ว ถึงมันจะเป็นการปิดตายที่แบบไม่ 100% ก็ตามนะ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะช่วยให้ซอมบี้ที่ยัง ติดค้างอยู่ข้างใน คนคุก นั้น มันไม่ได้ออกมาง่ายๆ เอางี้ดีกว่า ทีเนี้ยเมืองที่เราอยู่ก็จะปลอดภัยในอีกระดับหนึ่ง เนาะ ถือว่า work ครับ ภารกิจนี้ลุล่วงฮะ ถึงใช้เวลานานมากเลยนะกับการที่เราจะเคลียร์ในพื้นที่ที่หนึ่งเนี่ย แล้วก็ผมคิดว่ามันน่าจะ ใกล้ถึงเวลาที่ผมจะต้องออกไปเมืองอื่นแล้ว เพราะว่าอาหารผมเริ่มร่อยหรอพวกอาหารกระป๋องอะไรพวกเนี้ย เห็นมันมีเยอะอย่างนั้นน่ะผมพูดตรงๆนะ แป๊บๆเดี๋ยวก็หมดจังหวะผมมานอกรอบเนี่ยผมกินเยอะมากนะ มันหิวไวครับ ไม่ใช่อะไรเลย เดี๋ยวเอาไปไว้ที่ไอ้ปั๊มน้ำมันครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับเดี๋ยวเราไปเคลียร์ปั๊มน้ำมันกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะสร้าง รั้วป้องกันเอาไว้เพื่อไม่ให้ซอมบี้มาป่วนเราเวลาเราเติมน้ำมันได้อยากได้ไก่อะจริงๆนะ <laughs> คิดถึงไก่มากเลย ปลอดภัยฮะที่นี่ แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆละ ปิด ไหนดูข้อมูลดิ สถานะ87ใช่ไหม ตรงนี้มีเยอะไหมไอ เศษอิเล็กทรอนิกส์มี5โอเค ซ่อมครับ ดูแลหน่อย ใช้งานเขาแล้วก็ดูแลเขาด้วยครับ เรียบร้อยเปิดได้ครับไฟฟ้ากลับมาทำงานปกติ อีก25วันเนี่ยกว่าจะหมดตรงนี้ถังน้ำมันเพียบครับเดี๋ยวเราค่อยนอกรอบเอา <laughs> เดี๋ยวผมค่อยมานอกรอบครับเพื่อที่จะไปเอาน้ำมันที่เหลือ ตามรถนะเอากลับมาไว้ที่บ้านเอามาเติมไว้ตรงนี้สำรองไว้ครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าครับเดี๋ยวเราจะไป ตรงนี้ ใกล้ๆบ้านไม่ได้ไปไหนไกลครับนี่ เดี๋ยวเราไปทำให้มันปลอดภัยกันดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ตรงนี้เป็นปั๊มน้ำมันหลักของเราเป็นจุดจ่าย เชื้อเพลิงของเราครับของได้มาประมาณนี้ก็โอเคอยู่ ถือว่าไม่เร็วครับ พอมีของติดไม้ติดมือกลับมาบ้านโดยเฉพาะแบตเตอรี่นะ ถือว่า ดีงามมากครับ เราได้แบตเตอรี่มาหลายลูกอยู่ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการ craft แบตเตอรี่ครับเอาไว้ใช้ใน เขาเรียกว่าอะไรนะ ในโซลาร์เซลล์ หลักๆเลยผมจะไว้ใช้กับโซลาร์เซลล์ แต่อาจจะต้องหาดีๆก่อนเพราะว่าผมเคย craft อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละแล้ว <laughs> มันพังมันหายไปเลยฮะ เสียดายแบตเตอรี่มากคลิปหน้าผมพูดแล้วเนาะว่าผมจะมาจัดการตรงนี้ทำให้มัน clean ครับแล้วก็พอเราเสร็จจากตรงนี้ โอ้ยเฮ้ยโจรมาอีก ปืนรอเลยแล้วกันเอาบอ เฮ้ย ส่งท้ายเหรอพวกมึง หืม มีไหม ดีนะ ยิงแล้วมันล้มเลยครับพวกมึงมาร้านเหล้ากันเหรอ มึงพลาดแล้ว กูเก็บไปหมดแล้วเว้ยเยี่ยมเลย มีคนเอาอาวุธมาให้ อาหารกำลังบ่นๆอยู่เลยว่าอาหารเราเริ่มน้อยแล้วครับ ไอ้เมืองอื่นที่ผมว่าเนี่ย ผมว่าผมจะดิ่งเข้ามันโรนะ ไอ้เมืองเนี้ยผมยังไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะไปถนนเส้นเนี้ยตรงยาวเลย แล้วระหว่างทาง มันน่าจะมีซอมบี้ เพียบเลย แล้วกว่าเราจะเคลียร์เข้าไปข้างในได้อีกครับ ลำบากพอตัวเลยครับเมืองนี้ จริงๆเป็นเมืองที่ผมอยากจะแบบกากบาทใหญ่ๆไว้เลยครับว่า ไม่น่าเข้า ไม่น่าเข้าไปจริงๆฮะ โอเค เอาเป็นว่าถ้าเราเคลียร์ตรงปั๊มน้ำมันเสร็จปุ๊บเราจะดิ่งเข้าไปที่เมืองนี้ครับมันโดกัน เพราะว่ามีพวกแบบ ร้านยิบย่อยค่อนข้างเยอะครับเผื่อผมจะไปหาพวกเสื้อผ้ามาแต่งตัวใหม่ด้วย พอดูสภาพผมแต่งชุดนี้มาน่าจะ <laughs> หลาย EP แล้ว เมื่อไหร่จะมีแบบ พันธมิตรโจรมาอยู่ด้วยกันบ้างนะ โอเคครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมกัน ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย คิดถึงไอ้บุญจัง